สวัสดีครับจันจานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อที่ FreeCAD นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพิกัดชุดนี้ไปลองสร้างเป็นตัว CAM นะ เผื่อใครจะต้องทำงาน ทรี ดี Print นะครับ โอเค ในตัว FreeCAD นะครับ เดี๋ยวจันเปิดขึ้นมาก่อนเลย ในตัว FreeCAD เราเปิดไฟล์ใหม่เนาะ เราสามารถเอาตัวพิกัดเข้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าไฟล์พิกัดเนี่ยมันจะต้องมาในรูปของไฟล์ที่ชื่อว่า โอเค เราเปิดตรง point ตรงนี้ เราเปิด point ตรงนี้นะครับ แล้วเราลอง import ตัวนี้ดู เนี่ยครับ ชื่อไฟล์มันจะนามสกุล A S C นะ A S C นะครับ cancel ไปก่อน ทีนี้การจะได้พิกัด A S C มาครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องสร้างตัวพิกัดขึ้นมานะครับ พิกัด A S C เนี่ยมันจะมี format ประมาณนี้ คือมันจะมีค่า x แล้วก็ตามด้วยเว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยค่า y แล้วก็ตามด้วยเว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยค่า z นะครับในเคสนี้เราทำเป็นแบบ สอง มิติ ดังนั้นมันก็จะเป็นค่า x ค่า y แล้ว z เป็น ศูนย์ เราสร้างชุดนี้ขึ้นมาก่อน เห็นไหม มันจะได้ ยี่สิบ ว่าง เว้นวรรค ศูนย์ เว้นวรรค ศูนย์ นี่ครับ เลขมันจะเป็นประมาณนี้ โอเค เลขประมาณนี้นะ เลขบ้าๆบอๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ พิกัดมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลาวตรงนี้ไว้เลย R O U N D เอาตรงนี้ดีกว่า R O U N D เอาพิกัดตรงนี้มาสัก สาม ตำแหน่งละกัน แล้วก็ใส่ตรงนี้ R O U N D เอาพิกัดตรงนี้มาสัก สาม ตำแหน่งละกัน มันก็จะได้อย่างนี้เนาะ แล้วก๊อปสูตรดู นี่ครับ ค่ามันก็จะมาเป็นแบบทศนิยมสูงสุด สาม ตำแหน่งพอ โอเค เรา copy ชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ออกมาเนาะ Ctrl C แล้วไปเปิด text file ครับ คลิกขวา new อ่า text file อ่า เราตั้งชื่อคำว่า cam curve ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ ดับเบิลคลิก วางพิกัดลงไป แล้วคราวนี้เราเซฟไฟล์ครับ เดี๋ยวจะเซฟไว้ก่อน แล้วจะ save as นะครับ อ่า คราวนี้จะตั้งเป็นเอาไว้ในดาวน์โหลดแล้วกัน ดาวน์โหลด cam curve แล้วก็ dot นะ เปลี่ยนด้วย เอ เอส ซี ครับ เออ เราต้องเปลี่ยนนามสกุลนะ เป็น เอ เอส ซี นะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลามันเอาเข้า มันเอา เอ เอส ซี เข้านะครับ โอเค พอเซต เอ เอส ซี เสร็จปุ๊บกด save ครับ อ่า ตอนนี้จันเซฟไฟล์นี้ให้เป็นนามสกุล เอ เอส ซี อยู่ในดาวน์โหลดเนาะ เราไปที่ FreeCAD นะครับ แล้วเราเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น point นะครับ มีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีลองมาเปิดที่ Tools Add-on Manager นะครับ แล้วก็หาคำว่า point ตัว P นะ แต่เข้าใจว่ามีอยู่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่า เราเลือก Import นะครับ แล้วเราเลือก Cam Curve เอ เอส ซี เข้ามา แล้วก็กด Open นะครับ เนี่ยครับ มันจะดาวน์โหลดจุดๆๆต่างๆ มาไว้ตรงนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น Top View นะครับ เนี่ย Cam Curve จะมาโผล่ตรงนี้ อ่า ทีนี้เราไปที่ Draft นะครับ นะครับนี้เราเลือกตรงนี้เป็นต่อจุดครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับ แล้วซูมเข้าไปเลย สมมติจะต่อจุดจึ๊บ อ่า ตัวนี้งานสำล้อหน่อยนะครับ เออ ใน AutoCAD รู้สึกว่าจะดาวน์โหลดเข้าแล้วก็สร้างเส้นได้เลยนะ แต่ว่าใน FreeCAD ก็ยังหาวิธีไม่เจอนะครับ ดังนั้นก็เล่นงานสำล้อไปก่อนแล้วกัน ยากหน่อย นี่พับพับต่อเส้นไป ดังนั้นถ้าเกิดเราทำเส้นมาละเอียดนะครับ เส้นมันก็จะ curve สวยนะ แต่ว่างานต่อก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดเราทำเส้นมาหยาบ เดี๋ยว curve มันก็ไม่สวยอีกครับ เออ อันนี้ก็เลือกเอานะแลกเอา แต่ว่าในตอนที่ทำ AutoCAD นะครับ เราสามารถดึงพิกัดเข้าไปแล้วสร้างเป็น Polyline ได้เลยนะ เวลาเราเอาเมาส์ไปเจาะก็ให้มันขึ้นเป็น snap ไว้นะครับ โอเค ก็ไล่ต่อต่อต่อไปจนมันครบลูปเนาะ พอครบลูปเสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็น y แค่นี้เอง อ่า คราวนี้เราแพดมันขึ้นมานะครับ เช่น โอ้ ไม่ใช่ ลบไป อ่า จะมี y เสร็จแล้วใช่ไหม คราวนี้จันก็เปลี่ยนตัวนี้ให้มาเป็น path มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่า แล้วเราก็แพดมันขึ้นมาครับ เช่นเราจะแพดมันขึ้นมาสักสิบมิลนะ เซนหนึ่ง เราก็กดโอเค คราวนี้รูปของเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ละ เห็นไหม ได้แคมละ อ่า เดี๋ยวเราเจาะรูซะหน่อยนะครับ จะได้ร้อยแกนง่ายๆ โอเค เจาะรู เดี๋ยวอาจารย์สร้างรูขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ อ่า cylinder ตัวนี้ อาจารย์เอาไว้ที่สูง สิบ มิล รัศมี สอง เหรอ เอารัศมีเป็น ห้า แล้วกันนะครับ อ่า ตำแหน่งก็ไว้ที่ ศูนย์ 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 ไปเลย แต่ว่าตอนนี้เรามีรูตรงนี้ละ นี่เห็นไหม ง่ายๆ คราวนี้เราก็คลิกตัว extrude นะครับ แล้วก็คลิก cylinder แล้วก็คลิกตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ อ่า มันก็จะเอาตัว cylinder ลบด้วยรูนะครับ แปลว่าตอนนี้เราได้อย่างนี้ละ นี่ ถึงเวลาเราก็แค่เอาตัวนี้ครับไปใส่แกน แล้วก็เราก็เอาตัวลูกเบี้ยวชุดนี้เอาไปใช้งานได้เลย top view ก็จะเป็นมุมนี้ เห็นไหม โอเค เราก็เซฟไฟล์นี้เป็น เอส ที แอล ได้เลยครับ แล้วก็เอาไปปริ้นอ่า ส่วนตัวชุดนี้จะออกแบบอย่างอื่นก็ไปจัดการเอานะครับ เช่น จะออกแบบให้มันมีแบบขอบขึ้นมาหน่อยนึง จะเอาไว้เจาะรูสำหรับการใส่น็อตอะไรก็ไปจัดการเอาเองละกัน อันนี้ก็แค่เอาไอเดียให้ดูเฉยๆว่าเวลาที่เรามีพิกัด x y แล้วเราเอามาเข้า FreeCAD ทำได้ยังไง แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือไปเล่นได้เลย เอาละคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไปลองเล่นดู ไปละ